เรื่องของน้องพลอยชิดจันทร์รุจิพันธ์ที่มีคนสงสัยบอกรีบแต่งเนี่ยท้องหรือเปล่า เมื่อวานเจ้าตัวควงคู่กับ
สามี
สามีมาอธิบายเลยบอกท้องค่ะ
ค่ะเป็นการ
ไม่เบนโลชัวร์ค่ะท้องค่ะ7 เดือนฮะ
แถลงข่าวที่เชียงใหม่นะเพราะว่าน้องพลอยเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็คือข่าวที่ออกมาตามหน้าหนังสือพิมพ์ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นนางเอกพอพานแล้วก็ไปไปมาๆก็วิพากษ์กันว่าน่าจะเป็นน้องพลอยชิดจันทร์หรือเปล่าน้องพลอยชิดจันทร์เนี่ยอายุ 22 ปีแน่นอนบรรลุนิติภาวะไปแล้วเนี่ยนะคะแฟนนี่เป็นคนฮ่องกง นะชื่อว่าเคนหังนะเป็นคนฮ่องกงอายุ 29 ก็ได้เด็กทั้งคู่นะอายุ
หน้าตาหล่อด้วยนะฮะเนี่ยก็หล่อเหมือนกัน อาตีหน่อย
22 29 จริงๆแล้วด้วยวัยก็แต่งงานได้แล้วล่ะค่ะรวมถึงคุณแม่ของน้องพลอยชิดจันทร์เองก็มาแถลงข่าวด้วยนะคะน้องพลอยบอกว่าท้องจริงตอนนี้ 7 เดือนแล้ว ใกล้จะคลอดมิถุนายนนี้แล้วนะคะอัลตราซาวด์ได้เป็นลูกชายก็คงจะคลอดที่เชียงใหม่เนี่ยแหละจะได้ให้ลูกเป็นคนไทยตั้งชื่อไว้ว่าทาชิโน่มาจากไทยบวกจีนหรือจะเรียกทาชิหรือจะเรียกชิโน่ก็ได้ส่วนชื่อไทยเนี่ยเดี๋ยวรอคลอดลูกแล้วก็ดูวันเวลาแล้วค่อยตั้งอีกทีหนึ่งนะคะน้องพลอยยอมรับว่าคบกับสามีที่เป็นคนฮ่องกงเนี่ยคบกันมา4 ปีแล้วผู้ใหญ่ก็รับรู้ทั้งสองฝ่ายเนื่องจากคุณย่าของสามีล้มป่วยนะคะต้องการให้มีงานมงคลก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไป
ธรรมเนียมจีนนะ
ก็
ไม่งั้นเดี๋ยวแต่งไม่ได้เขาบอกอีก 3 ปีอ่ะ
เลย ใช่อีก 3 ปีเพราะเหมือนกับญาติผู้ใหญ่เสียประมาณอย่างนั้นแล้วคนฮ่องกงเขาจะถือเรื่องนี้เยอะมาก
ต้องไว้ทุกข์อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะถือเรื่องประเพณีเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยของเขาเยอะมากเนี่ยนะคะประกอบกับตัวของคุณย่าของสามีเขาอยากเห็นหลานด้วยก็เลยอยากให้แต่งงานน้องพลอยก็เลยเล่าว่าไปแต่งกันที่ฮ่องกงนั่นแหละค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วมิถุนายนมีเพียงญาติของสองฝ่ายนะแล้วก็มาจดทะเบียนที่เมืองไทยเพราะว่าที่ฮ่องกงจดไม่ได้แล้วก็วางแผนเอาไว้นะคะว่าจะอยู่ที่ฮ่องกงก่อนหน้านี้แต่ว่าเนื่องจากต้องการให้ลูกเนี่ยเป็นคนไทยเลยมาทำธุรกิจกันเป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่ในการส่งออกลำไยไปจีน อยู่เชียงใหม่ลำไยเยอะอยู่แล้วก็ส่งออกไปซะเลยนะคะแต่ว่าทั้งสองครอบครัวเนี่ยประกอบธุรกิจอยู่แล้วมาเจอกันคบกันมานะคะก็แต่งงานกันตั้งบริษัทร่วมกันชื่อบริษัทไทยโทนค่ะส่งออกลำไยแล้วก็ในส่วนของบ้านนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสร้างบ้านอยู่ย่านถนนวงแหวนตัดใหม่หน้าศาลากลางก็ที่เชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะก็ตั้งวางแผนไว้เลยจะให้ลูกเนี่ยเรียนอยู่เมืองไทยแล้วก็ยังคุยกันเล่นๆเลยนะว่าจะมีลูกสัก8 คนนะคะเพราะว่าสามีนี่อยากมีลูกเยอะๆแล้วบอกตอนนี้ไม่ได้หนักใจหรือกังวลกับข่าวนะเพียงแต่ยังไม่พร้อมจะออกมาแถลงข่าวหลายคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ครับ โอ้โห
เลยออกมาพูดซะให้ทุกคนสบายใจนะคะแล้วน้องพลอยก็บอกว่าถ้าหากว่าหลังจากคลอดลูกเสร็จแล้วถ้าใครอยากจะจ้างให้ไปแสดงกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็พร้อมแต่ที่แน่ๆเนี่ยเรื่องของธุรกิจส่งออกลำไยก็จะทำต่อไปด้วย
ครับ โอ้นี่
ก็ชัดเจน
หนับหนุนเลยนะมีลูกเร็วไม่เหนื่อยแต่ผมมามีลูกตอนแก่เหนื่อย
อายุ 22 <laughs> ทันใช้ไง
มี 22 ใช่ไหมกว่าลูกจะโต20ตัวเองก็เพิ่งจะเกือบ40อ่ะโอ้สบายเลยฮะลูกบรรลุนิติภาวะจบปริญญาตรี ยังสาวอยู่ไง แต่ถ้าเกิดมีลูกอายุเยอะแล้วโหกว่าลูกจะ20
สามีคนฮ่องกง อันนี้ <laughs>
พ่อล่อไป 60
คือบ่น ตัวเองเยอะแล้ว
บ่นตัวเอง
คือบ่น
โอ้โหกว่าลูกจะโตจบปริญญาตรีเนี่ยฮะ
ใช่ไหม
เกษียณแล้ว
เป็น
ชราแล้ว
กว่าจะเป็นคุณตาเข้าไปอีก80
เหนื่อยเลยแต่คุณเหนื่อยกับผมนะ
วกเข้าตลอด วกเข้าหาตลอด
คือผมเนี่ยก็ยังมีแล้วไง
โอ้ยก็นี่นาเพิ่งจะน้องพลอย22นี่นาเพิ่ง23 24
โอ้โห ไปข่าวอื่นดีกว่า <laughs> นิธินาถ23 24อีกหน่อยมีลูกก็
อะไร
ช่างมันเถอะ
ใช่ไหมเถอะ